ตามอยากกินกาแฟนะคะเขาปั่นหนีเราเราก็ตามมาเรื่อยๆ
Bonjour, on peut vous prendre un petit café? On peut vous prendre un petit café?
Ouais, je vais vous mettre au vaccinodrome.
Ah, c'est où ça?
C'est juste là à gauche, dans le gymnase en fait.
Ok, on vous.
Rendez-vous là?
Ok, ça marche. À de suite.
โอ้เป็นครั้งแรกนะคะที่เห็นรถเข็นขายอย่างนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล คุณตื่นเต้นมาก ไม่เคยเห็นรถเข็นแบบจักรยานปั่นขายกาแฟขายเครื่องดื่มอย่างนี้นะคะ ก็เลย <laughs> เมื่อวานคุณสามีเห็นแล้ว แต่เมื่อวานเนี่ยแวะซื้อไม่ได้ วันนี้คุณสามีเห็นอีกรอบเอ้ยนั่นไงก็ปั่นผ่านปั่นผ่าน แล้วเราก็สวนมาไกลแล้วค่ะ บอกคุณสามีเอ้ยเลี้ยวมาด่วนอยากกินกาแฟ อยากได้รสชาติแบบบ้านๆ รู้สึกตัวเองตื่นเต้นแล้วแบบบ้าบอเนาะเสียงดัง ไปซื้อกาแฟกันครั้งแรก <laughs> ตื่นเต้น
Moments later.
ค่ะ คุณพี่เขามาถึงก่อนนะคะ ดูรถเต็มๆ ว้าวรถมากนะคะ ขออนุญาตแล้วนะคะ ถ่ายวิดีโอได้นะคะ
Deux.
พี่เขาทำธุรกิจนี้นะ เป็นครั้งแรกที่เมือง toulon เลยนะคะเนี่ย ว้าวรถมาก แล้วกาแฟพี่เขาดีมากอะไรมาก ดู มีเครื่องทำกาแฟอย่างดีนะคะนี่มีเครื่องบดกาแฟ
Alors,
มีขนมนมเนย
favori, bouteille d'eau,
แล้วก็คาเฟ่เอ้ย กาแฟของพี่นะคะ เขามาจากร้านคาเฟ่มอริซาซึ่งเป็นร้านแบบเก่าแก่ของเมือง toulon เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจค่ะ My Street Coffee ซึ่งพี่เขามี Instagram Facebook นะคะ แบบว่าทุกสิ่งบนออนไลน์นะคะ บนสื่อออนไลน์นะคะ ตอนนี้เราก็สั่งนี้ค่ะชัยมีคาร์ดามอมนะคะ เป็นเย็นพี่เขากำลังเตรียมให้ นี่มีตะกร้าน่ารัก น้ำแข็งอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนคุณสามีก็สั่งเอสเปรสโซ่เดี๋ยวพาไปดูเครื่องชงกาแฟของพี่เขานะคะ แบบรสมาก <laughs> C'est un peu bizarre ou pas? Je parle thaï à côté de
Non, carrément pas. Moi, je trouve ça très sympa.
<laughs> Merci.
Ah,
Merci.
c'est le top.
Oh, pardon, madame. Ouais. ว้าว นี่เครื่องชงกาแฟแบบว่าอย่างดีรสสดไรสดนะคะ โอ้ย นี่เค้กค่ะ
Mojito.
มอคิโตแต่ไม่ใช่มอคิโตค่ะ chai tea ค่ะ chai tea เฮ้ย
La mairie vous dit ce sera ici et pas ailleurs.
Ça a été vraiment le plus compliqué ici, hein.
Ouais.
Malheureusement, c'est
Ça, c'est tout, il n'y a pas de souci.
disons qu'on nous demande d'innover.
Ouais.
À partir du moment où on innove, on nous met des barrières. Donc c'est hyper compliqué de travailler derrière.
Ouais.
Donc petit à petit, on demande des endroits.
Là, ce serait les plages du Mourillon un peu,
Par exemple, oui, c'est ça.
Non, je les veux pas.
C'est vrai?
Ah, je vous assure, je les veux pas.
Pourquoi? Oh, parce qu'il y a le resto, blabla, machin.
Je veux pas les plages du Mourillon. Par contre, si on me donne la Tour Royale,
La toi, regarde, mais
C'est où la
c'est
Ah oui,
personne.
avant. Il n'y a personne.
à la Mitre là-bas.
Il y a
Il n'y a personne.
C'est
personne, oui.
Il n'y a personne.
vrai, ouais.
Je peux m'y mettre tranquillement.
Ouais.
Il n'y a pas de stress.
Et ça, vous avez demandé, ils ont dit non.
Ils ont dit non, dossier compliqué, donc on attend.
ก็คุยเมาท์มอยกับพี่เขานะคะ ก็เล่าความเป็นมาว่าทำไมเขาถึงมีแนวคิดที่จะทำรถเข็นขายกาแฟขายเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแรกเลยพี่เขาตกงานค่ะ ทั้งตัวพี่เขาแล้วก็ภรรยาเนี่ยเคยทำ งานร้านอาหารทั้งคู่นะคะพอช่วงโควิดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ ปิดอะค่ะ ทีเนี้ยเขาก็คนตกงานค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าแบบเขาจะต้องวางแผนแล้วว่าเขาจะต้องทำอะไรต่อไป ทีนี้เนี่ยเขาเคยเห็นคอนเซปต์ในยุโรปอะนะคะว่าตามเมืองใหญ่ต่างๆ ก็จะมีเป็นแบบรถเข็นขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจักรยานขายหรืออย่างที่ฝรั่งเศสเองเนี่ยก็จะมีเป็นแบบรถขายเกาลัดนะคะแต่ไม่ได้เป็นแบบจักรยานปั่นแบบนี้นะคะ คืออันนั้นเนี่ยเขาเป็นเหมือนรถอะค่ะ เหมือนคล้ายๆ food truck แล้วกันเนาะ แล้วก็จอดอยู่กับที่เลยอยู่กับที่เลย แต่สำหรับพี่เขาเนี่ยของเขาคือคอนเซปต์สามารถปั่นไปขายไปไหนมาไหนได้ หรือว่าไปจอดสักจุดหนึ่ง drop สักจุดหนึ่งเพื่อที่จะให้ลูกค้ารู้ แต่ทีนี้นะคะ ในยุโรปอะค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันว่ามันกฎหมายมันยุบยับยุบยับอะไรเต็มไปหมดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินเครื่องดื่มอะไรเงี้ย กฎหมายแน่นนะคะ กฎหมายยุบยับมาก ก่อนที่จะทำอะไรเนี่ย ก็จะต้องไปขออนุญาตอำเภอนะ หรือว่าภาษาฝรั่งเศสก็เรียกว่า la mairie นะคะสำหรับเมืองที่อีแม่อยู่ เมืองนี้เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวหนาแน่นเลยเนี่ยในช่วงหน้าร้อนค่ะเนี่ยนะคะเขาก็คุยกับแมรี่อยากจะได้ตรงจุดนั้นจุดนี้ แต่ทางแมรี่เนี่ยเขาก็ยังไม่อนุญาต จุดที่เขาอนุญาตให้จอดขายได้จุดเดียวตรงนี้ก็คือหน้า vaccinodrome นะคะก็คือเป็นศูนย์ฉีดวัคซีน ก็ถามพี่เขาว่าเฮ้ยแล้วแบบทำไมไม่ขอที่จะไปตรงชายหาดล่ะคะพอดีเมืองนี้มันจะมีชายหาดที่เรียกว่าโมคิยอง ซึ่งเป็นหาดใหญ่มาก5หาดติดกัน แล้วนักท่องเที่ยวจะแน่นมาก พี่ก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากไปตรงนั้น เขาอยากจะไปอีกจุดหนึ่ง นะ
D'explication, il n'y a rien.
นี่ค่ะตอนนี้พี่เขาจะทำเอสเปรสโซ่ให้นะคะ
Donc on attend petit à petit, on montre qu'on fait du bon travail, qu'on travaille que des produits locaux à
Pour les rassurer.
Toulonnais, voilà. Ouais.
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแบบเหมือน partenaire ก็คือทำงานร่วมกับ ร้านต่างๆที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะใช้ Product ของในเมืองก็คือแบบเหมือนอัดยายซื้อขนมยายสนับสนุนคนในนี้อะไรเงี้ย อย่างเช่นที่บอกอะค่ะว่าพี่เขาใช้กาแฟจากร้านคาเฟ่มอคิสซึ่งร้านคาเฟ่มอคิสเนี่ยเป็นร้านเก่าแก่ที่เปิดมานานมากประจำเมือง toulon เลยนะคะ แล้วก็ปิดไป ทีนี้เนี่ยรุ่นหลานแล้วค่ะ ก็เพิ่งมา renovate ร้านแล้วก็เปิดใหม่ ซึ่งเขาทำดีมาก เดี๋ยววันหลังจะพาไปนั่งดู
Café normal, hein? Ça vous plaît?
Très bien.
Nickel.
Oui, le thé, ça, c'est très bon. Oh, อยู่ที่ไมเพิร์
Toutes les infusions qu'on fait, c'est santé.
กาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ โอ้มีเครื่องแบบอย่างดีมากเลิศมาก
Un thé glacé 4,70 s'il vous plaît, messieurs, dames. Parce que le problème qu'il y a, c'est qu'on n'est pas soumis, on n'est pas obligé d'en référer à la mairie pour un ambulant, en fait.
จักรยาน นะคะนี่
On n'est pas obligé.
เอสเปรสโซ่ค่ะรสมาก
Rooibos. Ouais.
โอ้ย คิดถึงแบบว่า
Rooibos fruits rouges, verveine, orange, miel et le chai cardamome, cannelle, lavande.
โอ้คิดถึงเมืองไทยสุดๆ นี่หลังคารถของพี่เขานะคะเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ
Un rooibos
ดีมาก โอ้ โห
Allez, on fait ça, chérie.
คือทุกสิ่งพร้อมอยู่ในรถคันนี้นะคะ รถน่ารัก สวยมาก อ่ะ
Ouais, c'est cool. Toute la semaine.
มาเดี๋ยวให้คุณสามีไปชิมกาแฟหน่อยอะ Chéri café
Ah oui.
Oui อ่ะ c'est très bon อุ้ยนาฬิกานาฬิกาไม่กินกาแฟลูก ลูกจะกินกาแฟ เอาละค่ะ นี่แหละเป็นครั้งแรกนะคะ ในฝรั่งเศสเลย ไม่ใช่ในฝรั่งเศสสิเออเมืองอื่นจะมีเมืองใหญ่ๆนะคะ แต่เมืองเล็กๆ อย่างเช่นtoulon เนี่ย เป็นครั้งแรกค่ะที่เห็นรถเข็นแบบนี้ทำให้คิดถึงเมืองไทยอย่างแรง บอกให้คุณสามีกลับรถด่วนกลับรถด่วน ฉันจะมาซื้อ ฉันจะมาซื้อของกิน ไม่มีถังน้ำคงน้ำแข็งอะไรรถมากคุณ มากาแฟ โอ้ยแบบนี้แบบตื่นเต้นมาก เพิ่งเจอครั้งแรกรถมากคุณ มาพูดตรงรถเข็นค่ะ รถเข็นของพี่เขาแบบสะดุดตามากคือ ทุกอย่างออกแบบดีเห็นไหมคะ จะมีจุดวางของจุดวางแก้ว จุดใส่แก้วอะไรอย่างดีนะคะ ด้านบนนี้ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์คนที่ทำจักรยานรถเข็นขายคันนี้เนี่ยนะคะ เป็นวิศวกรที่อยู่เมืองอันซีในฝรั่งเศสนี่แหละค่ะสำหรับวิศวกรคนนี้นะคะเขาก็รับ made by order คือต้องการอะไรบอกเขามา เดี๋ยวเขาจะดีไซน์ทำอะไรให้ พี่คนขายกาแฟคนนี้นะคะเขาก็บอกว่าเออของเขาเนี่ยเขาเลือกดีไซน์ที่ดีสุดเลิศสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูสิคะแบบว่ารถเขาเลิศจริง ๆ ค่ะ สวยจริงๆ ไม่ว่าจะมุมไหนนะคะ คือสวยเด่นสะดุดตา แล้วตอนที่เห็นครั้งแรกเนี่ยนะคะ โอ้โห เลือดในร่างมันสูบฉีดมากแม่ คือเฮ้ยคิดถึงเมืองไทยอย่างแรง ถึงแม้ว่าจะไม่มีกาแฟเย็นชาไทยเย็นแบบไทยนะคะ ที่แบบใส่แก้วแล้วแบบดูดดูดได้อย่างงี้ หายอยากไปหน่อยนึง ได้เห็นรถเข็นจักรยานปั่นแบบนี้ ขอบอกเลยค่ะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เห็นในฝรั่งเศสค่ะ คือปกติเราก็จะเห็น food truck ที่ขายอาหาร หรือที่เป็นแบบ stand ตั้งขายนะคะ จะไม่ได้มีปั่นจักรยานปั่นปั่นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นไปอีกแบบ
ค่ะนี่แหละเป็นวิดีโอสั้นๆ สั้นมากวิดีโอนี้คือแบบสั้นเลย <laughs> เพราะว่า ตื่นเต้นอะเป็นครั้งแรกที่เออรู้สึกเหมือนแบบ home sweet home งี้ ขาดแค่ถุงพลาสติกกับหลอดพลาสติก แล้วก็แบบน้ำแข็งใช่ไหมเวลากินอะไรเย็นๆ กาแฟเย็นนมข้นหวานเยอะๆงี้ อันนี้ไม่มีค่ะ ของพี่เขาจะใส่เป็นแก้วพลาสติกค่ะ เอ้ยไม่ใช่แก้วพลาสติกแก้วกระดาษเป็น ecology นี่คือแบบเลิศมากเห็นไหมข้างบนมีแผงโซลาร์เซลล์คือมีไฟเฟยอะไร เป็นแบบ ecology เต็มที่ก็คือแบบเออ รักโลกสุดติ่งกระดิ่งแมวมากค่ะ โอเค bye bye จริงๆแล้วสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และลืมกดกระดิ่งให้อีแม่ด้วยนะจ๊ะ bye bye à bientôt.